สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มาตอนดึกๆนะครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มารับชมนะครับ โค้งสุดท้ายแหละครับผม นะครับเซียนส่องดาว เอานะครับสายตรงสายด่วน นะครับมาโค้งสุดท้าย งวดนี้จะเป็นจังไดนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมตอนนี้เซียนส่องดาวอยู่ในสาย สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ว่าจะเข้าไปหาอยู่บ้านแต่ว่าบ่อยู่ <laughs> อืม จังไหนครับช่วงนี้ไปทางไหน
ครับไป ขนเขาซอยพี่น้อง
ครับเพิ่นเกี่ยวเขาหรอบ่ครับ
พี่น้องรถเกี่ยวเขาครับ
โอ
ไปขน้เขาซอย
เขายังเขาดอบ่
เขาดอครับ
อืม เขาดอก็เริ่มเกี่ยวแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับกลางเดือนหน้าก็จะเริ่มเป็นเขาใหญ่แล้วครับผม เป็นเขาเหนียวเขาใหญ่เฮาก็จะเริ่มเกี่ยวเนาะครับ <coughs> จังไหนครับกินเขากินยังเรียบร้อยแล้ว
แล้วเรียบร้อยครับขอมาหอดที่นั่น
อ่า ครับ
เอาเลยบ่ครับ
อ่ามื้อนี้ผมว่าจะไปหาเพิ่นฮอดบ้านพุ่นละครับแต่ว่าโทรไปหาเพิ่นเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าบ่อยู่เด้อซั่นเพิ่นว่าออกมาผีออกมาเกี่ยวเขาท่าน <laughs> ก็เลยนัดเพิ่นว่าเอาอย่าสั่นกะเดี๋ยวสิโทรหา เนาะครับ เป็นจังไดงวดนี่เป็นตะคือบ่หรือจังได
ว่ามันคักเลยเด้เพราะว่าเลขออกแล้วได้มือหนึ่งสองมือผมก็ไปซื้อไว้
อ่า
ฝันดีอยู่เด้
ฝันดีอยู่บ่ อืมเอาแม่นๆเอาจังๆในหน้างวดนี้เซียนส่องดาวเอาให้ ได้ซาได้ลือในหน้า <laughs> อ่า
ว่ามันคักสุเทียคือมันเลข
เนาะ ว่ามันคักสุเทียเนาะครับเนาะอืม
มันมัน บน หลุดลงลางลางหลุดขึ้นบนจังซั่นแหละตัวประกบมันเนาะ
ครับอืม
มันเดินมาดีอยู่นั่นแหละแต่ว่าเฮาหาตัวประกบมันคือว่าล่ะตัวสูตรสูตรที่มันยืดมาเก้าสิบกว่างวดก็มันก็บ่ทันหลุดจักเที่ยแม่นบ่
ครับ อืม
เลขสี่ตัว
ครับผม
ครับ
เอาเอาเลยครับ
เนาะ งวดนี้วิ่งบนเด้อ
ครับ
วิ่งบนห้ากับสี่
วิ่งบน ห้ากับสี่ครับผม
ตัวเน้นสี่
ครับเน้นที่สี่
บน
โอ้
จับคู่
บ ครับ
จับคู่ สี่เจ็ด
ครับ
สี่แปด
ครับ
ห้าเจ็ด
ครับ
แปดตัวขีดเส้นล่างนะครับขีดเส้นล่างสี่แปด
ครับ
กับห้าแปดตัวนักคือสี่แปด
ได้สี่ ได้สี่คู่หรือได้หกคู่
หกคู่ครับตัวตัวสำรองคือหนึ่งแปดกับสองแปด
ตัวกันแม่นบ่
ครับ
อ่าตัวกันคือ
แต่ว่า แต่ว่าตัวซื้อนี่ตัวซื้อจะปลาสี่แปดกับห้าแปด
อ่า เน้นเน้นตัวไหนก็ครับเน้น
ตัวนักตัวสี่แปดครับ
สี่แปด
ครับ
แล้วก็ตัวไหนอีกครับ
ห้าแปดครับ
ห้าแปดเน้นสองคู่
ครับ ตัวรองรองไว้ห้าแปด
ครับ ไอ้หนึ่งแปดสองแปดนี่เป็นอีกชุดหนึ่งบ่ครับตัวกันนี่บ่ติดเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ย
มันมันเอาตัวตัวกันตัวล่างนี่ครับตัวตัวที่ว่ามันหลุด สูตรมันบ่ทันหลุดจักเที่ยได้สูตรนี่
ครับ
ว่าสูตรล่าง แต่ว่าเอาล่างถ้าถ้าถ้ามันแล่นขึ้นบนคือมันหันว่าเอามากันไว้
ครับ อ่า
เอาออกมาประกบกันไว้ซื่อๆพอหนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองมันอยู่ล่างเห็นบ่ล่ะ
อ่า แต่ตาม อืม ครับ
หนึ่งกับสองอยู่ล่างคือเอาเอาขึ้นมาถ้าถ้ามันหลุดจากล่างเอาขึ้นบนนี้แล้วสูตรนี้มันหลุดขาด
ครับ
คือตัวกันไว้
อ่า ที่จริงอ่ะ
แต่ว่าตัวนัก
อืม
ตัวนักสี่สี่แปด
ครับ
เพราะว่าสามตัวนี่ผมผมก็ปล่อย เอฟ ซี ผมก็บ่ได้ปล่อยบ่ทุกคน
ครับ อืม
ตัวสามตัวนี่คือศูนย์สี่แปดกับหนึ่งสี่แปด
ครับ อ่า
ตัวนักนี่คือศูนย์สี่แปด
อ่า
อยู่แล้ว
แต่ว่าวิ่งวิ่งหากับซีบน
ครับคือตัวตัวนักนี่คือสี่แปดกันละ
อ่าครับชุดล่างครับผม
มาสุดล่างนี่หนึ่งกับสอง
วิ่งล่าง หนึ่งกับสอง
ขีดเส้นล่างสอง
เด่นที่สอง
นะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวจับคู่ หนึ่งห้าสองห้า
ครับ ครับ
หนึ่งสี่สองสี่
หนึ่งห้า สองห้า
สองห้า หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สองสี่
สองสี่ครับ
ขีดเส้นล่าง หนึ่งห้ากับสองห้าตัวนักคือสองห้า
ขีดเส้นใต้หนึ่งห้ากับสองห้า ครับ
ตัวนักในสองห้าห้าสองนี่ยะป๋า
เน้นที่สองห้าห้าสองเน้นคักๆคือสองห้าห้าสองอืม
ยะป๋า
ครับ แต่ว่าจับหนึ่งแปดกับสองแปดนี่จับขึ้นมากันไว้บนบ่
ครับเอาเลขเลขหนึ่งกับสองนี่คือเอาคือไปจับใส่แปดใส่กันไว้คือ
อืม อืม
เพื่อเพื่อตัวนี้เพื่อเพื่อมันเพื่อมันหลุดจากล่างมันขึ้นไปบนก็ขึ้นบนคือต่ำแค่
ครับ
สองแปดเท่านั้น
จับตัวใดไว้ก็คือว่าฝันดีจับตัวใดไว้คือว่าฝันดี
ผมไม่นักสี่แปดนะครับ
ตั้งแต่ตองวดนี่บ่
ครับผมซื้อไปซื้อศูนย์สี่แปดไว้
ศูนย์สี่แปด
ครับ
อืม
บานไปฝันฝันว่าเมีย ตาย
อืม
เอาไปเอา ศพไปเอาไปก็ลงไปเผาไปเผาอยู่เทิงกองฟ้อน
ครับ
ผมไปโจมกองฟ้อนไปเผาแบบเผามันขึ้นคืออยู่อัน มองเผานี่เป็นคือเป็นในหอประชุมนะ
ครับ
ผมถึงโจมขึ้นไปปุ๊บ เหม็นกับเหม็นศพนั่น
ครับ
มาเนี่ยผมเอาผ้า ผ้าที่ปกหน้าเมียผมมาเช็ดหน้าบัดนี้เฮ้ยเหม็นแท้เมียบัดนั้นนั่งยิ้มอยู่บุยๆอยู่บัดนี้
ครับ ครับผม อืม
มานี่เลี้ยวไปทั้งอันทั้งไตเมียเนี่ยอันไตอันของพ่อนเผาสมฝนตกลงอย่างแห้ง
ครับ อืม
เมียเพิ่นอายุสี่สิบแปด
อ๋อมีอายุสี่สิบแปด
มันจะไปใส่ผมว่า
ฝันว่าเสียเสียชีวิตก็เลยเอาศูนย์ใส่
อันนี้ศูนย์คือมันศูนย์ผมหลักร้อยมันอันนี้แล้วนะ
ผมถามนะ
ศูนย์ศูนย์
ลักลักหน่วยกับลักสิบนี่ศูนย์บ่มีมันมาของเซียนส่องดาวเนี่ย
มากก็คือเป็นแค่หลักร้อยครับ
มาศูนย์ขึ้นมาได้แค่หลักร้อย
ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับศูนย์นี่มาได้แค่หลักร้อย
หนึ่งกับศูนย์มาได้แค่หลักร้อยอืม
เพราะว่า สูตรที่ที่เดือนโดนโดนมานี่งวดนี้เก้าสิบแปดมั้
ครับ
มันมาได้สี่ห้า หกเจ็ด
อ่า เอาดูตัวเลขด้วยกันครับ
มันได้แค่ละหลัก
ครับเซียน
เอาสี่กับห้า
เซียนส่องดาวอยู่ในสาย
สี่กับห้า
ครับ
สี่กับห้าใน โอ้โหก็ก็สิจับนี่กันไว้ยังบ่งมันนึง มันมันนึงมันมันเข้าเขาจับแต่ล่างอย่างเดียวมันขึ้นบนมันบ่
ครับ อืม
งวดนี้เอาสี่กับห้าจับได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
เพราะว่ามันส้นส้นสูตรทั้งสูตรล่างสูตรบนสี่กับห้า
อ่า สี่สี่กับหาล่างเนี่ยมาจับใส่หนึ่งกับสองเลย
ครับ จับ
บนนี้บนนี้สี่สี่กับหาใส่เจ็ดกับแปด
สี่สองไม่ ครับ
ครับ
เพราะว่าที่กับหานี่คือสิบรุตกมันมันส้นส้นทั้งบนทั้งล่างไหม
ครับอืม
สี่กับหานี่
อืม
หานี่นาซีเมนอยู่ล่าง
เอาบ่าวเฒ่าถามเนี่ย หนึ่งแปดสองแปดนี่ติดเลขวิ่งล่างอ่าหนึ่งกับสองคือบ่เอาไว้กันล่างคือเอาไปขึ้นไปกันบน
เนื้ออันตัวนี้มันแปดแปดมันบนลงล่างนะครับ
แปดบนลงล่าง
ครับมันขึ้นบน
ครับ ขึ้นบน อืม
ครับ
อืมเอา สูตรของเซียนส่องดาวเพิ่นว่าศูนย์นี่ศูนย์กับหนึ่งครับถ้ามาคือมาหลักร้อยบนเท่านั้นแมันบ่ครับ
ครับ
อ่าเอาคือจับหนึ่งแปดให้ยูสันครับผมหนึ่งแปดเนี่ย
เอาเอาหนึ่งเฮาเฮาหนึ่งไปจับใส่แปดมันบ่
ครับ
หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งนี่สูตรนี่หนึ่งกับสองนี่มันบ่เคยหลุดขาด
ครับ
ถ้าถ้าหลุดจากล่างนี่มันก็ขึ้นขึ้นบนนะครับ
ครับอ๋อ อืมถ้าหลุดหนึ่งกับสองถ้าหลุดล่างนี่จะขึ้นบนเลย
ครับ
อ่าก็ได้จับใส่แปด
เอาเลย ครับ
ครับผมอืม
สูตรนี่มันบ่เคยหลุดขาดมันมันถ้าหลุดหลุดล่างไปขึ้นบนปุ๊บเห็นบ่หกกับเจ็ด
ครับ ครับ
หกกับเจ็ดผมลดล่างไปขึ้นบนปั๊บเห็นบ่
อ่า ครับผม
สูตรสูตรนี่มันบ่หลุดขาด
ครับ บน
แต่
วิ่งวิ่งห้ากับสี่นะเซียนส่องดาว
แต่สูตรล่าง ก็ว่าคักอยู่ดอก
ครับ
ฝันดีอยู่
อ่า
ก็ต้องได้อะไรหมดเนี่ย
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมวิ่งบนห้ากับสี่เด่นที่สี่นะครับสี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปดเน้นที่สี่ แปดกับห้า แปดนะครับหนึ่ง แปด สอง แปดนี่เพิ่นดึงมาจากล่างนะครับถ้าหลุดล่างจะไปเป็นหนึ่ง แปด สอง แปดบนโตกันซื่อๆครับวิ่งล่างหนึ่งกับสอง หนึ่ง ห้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ สอง สี่เน้นที่หนึ่ง ห้ากับสอง ห้าตัวเน้นๆเลยล่างคือสอง ห้า นะครับบนเน้นที่สี่ แปดกับห้า แปดครับท่านผู้ชม บอก เอฟซี
ว่าว่าคือเดี๋ยวอันแต่ผมไปซื้อไว้เมียผมก็ฝันว่า
คนนะ ครับ
เอาซีนเอาซีนมาปั่นผมไปปั่นซีนก็คนหลายเด้
อ่า ครับ
แต่เมียเมียก็ฝันว่าในผมในซีนหลายหลายตัว
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าผมฝันว่าฝนตกนี่ไม่ค่อยพลาดนะ
อ่า
เพราะว่าพวกพวกที่คนมาส่งสการคนน้อยหลายฝนตกค่ำคน
ครับ
คนที่มาส่งสการเนี่ย
ครับผม
ผมผมมาซุ่มในกลุ่มในกลุ่มไล่ผมนั่นแหละสิได้
ครับอืม
ผมว่าผมผมบอกสามตัวเบิดทุกคนเด้
ครับ
ผมบอกแต่อันเลขเลขสองตัวเลขบนก็ได้
อืม ครับอืม
ผมผมปล่อยผมผมให้เป็นแค่แค่บางคนนั่น ศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่แปดเนี่ย
ครับ เอาแต่ว่ากันเน้นถ้าวิ่งบนนี่หากับสี่
ครับ
เน้นที่สี่
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งนี่ถ้าบนนี่มาได้หลักร้อย
แค่หลักร้อย
อืม
ถ้ามา
ครับ
คือสิบ่เป็นหลักสิบถ้าถ้าถ้ามาหลักสิบถ้ามาหลักสิบอันสูตรที่ผมยืนโดนมันสิไปใช้เวบัดนี้
<laughs> ครับ
สี่ห้าหกเจ็ด
อืม
มันไปแค่หลักสิบหลักหน่วยมันบ่ขึ้นหลักร้อยได้ซุมนี่
เอา ครับ เอาบ่าวเฒ่าจะรบกวนสักนิดแหละครับเช่นสองดาวครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับงวดนี้ให้เฮงๆนะครับ
อ่ามันมันน้ำกัน
เอา ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับสายด่วนเซียนส่องดาวจะไปหาเพิ่นอยู่บ้านนะครับเพิ่นมาอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เกี่ยวเข่าญาติเพิ่นเกี่ยวเข่าเพิ่นไปซอยก็จะเอารถเกี่ยวเข่าไปซอยเกี่ยวเข่านะครับท่านผู้ชม นะเพิ่นว่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งบนนะครับห้ากับสี่เด่นที่สี่นะครับสี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปดเน้นที่สี่ แปดกับห้า แปดนะครับตัวที่เน้นเพิ่นเน้นคักๆคือสี่ แปดท่านผู้ชมครับกันนะครับหนึ่ง แปดกับสอง แปด นะครับวิ่งล่างหนึ่งกับสองเพิ่นเอาตัวกันคือว่าจับหนึ่งกับสองนี่ใส่แปดไปกันบน นะครับวิ่งล่างหนึ่งกับสองเด่นที่สอง หนึ่ง ห้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ สอง สี่เน้นที่หนึ่ง ห้า สอง ห้าเน้นเน้นสุดๆคือสองหาท่านผู้ชมหนึ่งกับสองขาบ่มาล่างจะขึ้นบนเพิ่นว่าจะเป็นหนึ่ง แปด สอง แปด ครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเฮงๆให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ